เฮ้ยเราต้องสอบใบขับขี่ด้วยเหรอ
บูมเริ่มแล้ว
ในแมปเอ่อ Bangkok City นะ <laughs> ไหนว่าต้ามึงอยู่ไหนเพื่อน
อืม
กูขับจักรยานไปละ เออเพื่อน
กรุณาสอบใบขับขี่เอาสอบตรงไหนเดี๋ยวนี่ไง เดินทางไปสนามสอบแป๊บหนึ่งกูไปเดินทางไปสนามสอบแป๊บ เฮ้ย ต้องมีเอกสารให้ครบแปดแผ่น
เหมือนกันที่สนามสอบ
กด E
อ๋อคือต้องขับขับเอกสารเหรอ
แผ่น
เวอร์วะ
เดินทาง เดินทางไปบางกอกเหรอไม่เอา ไม่เคยไปอ๋อนี่เหรอจักรยานนี่เหรอ เฮ้ย โอ้โหมีเพลงด้วยลิขสิทธิ์จะกินกูไหมเนี่ย เพราะมากเลย
จุดที่แปด
เอาให้นายอัดคลิปอะนะ
หวาดเลย เข้าสู่ช่วงไม่มีคลิปจะลงอ๋อนี่ไงจุดที่หนึ่ง
Damn จะลง
อันนี้ไงกูได้แล้วแผ่นที่หนึ่ง
แบบ
แม่งมาละ
แบบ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 อย่างนี้ก็อัดเหรอ
อ่านไปเรื่อยไป
ไม่มีใครเลยนะเฮีย
อืม Bangkok City น้อง พวกมึงรู้จักไหม Bangkok City กรุงเทพอ่ะหัดสำรวจให้ครบบ้าง อยู่ในบ้าน
ต้องมาฟังดูเหมือน FiveM อะ
นี่มาสำรวจเดี๋ยวกูจะสำรวจแทนพวกมึงเองดูแลหาความรู้จากพี่ซะ
<chuckles>
เวลาเขาจะไปไหนต้องสอบใบขับขี่จักรยานด้วยน้องเราไปเช่าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ
เออ
<laughs> ดู
ใบขับขี่จักรยาน
เออ
เช่าสุขุมเจ็ด
เฮ้ยจุดที่ห้าอ้าวกูข้ามจุดนี่มาอ้าวแย่แล้วกูเริ่มผิดมาตรการละเป็นหนึ่งขับย้อนสอนเลย
<chuckles> เฮ้ยชนโถ
นี่ฮะอันนี้จุดที่ห้าอ๋อ โอเลโอเลโอโอเล
<chuckles>
<laughs>
เออจักรยานแม่ง
เฮ้ยกูได้จุดที่แปดแล้วไอ้เหี้ย
ต้องสอบแบบ ตอนนี้จุดที่หกแซมไปอ่ะ
ลึด ลึด ไหนวะโอเลโอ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 เล มันอยากให้เรื่องเร็วกว่านี้เลยเฮ้ยมีมึงมีแก้วน้ำพลาสติกไหมเดี๋ยวเอามาใส่ตรงล้อไอ้ล้อข้างหลังอะเคยทำไหม
เออ
แล้วมันจะกลายเป็น
มีเสียงแอ
เออมันจะกลายเป็นรถเด็กแว้น
นะ <chuckles>
<laughs> จะมันจะกลายเป็นจักรยานเด็กแว้นนะเคยเห็นนะ ที่ต่างจังหวัดกูแม่งทำประจำเลยอะไม่รู้ไอ้เนี่ยอยากเป็นเด็กแว้นขนาดนั้นเลย
เออ สามสี่
<laughs> โตมาผมอยากเป็นแล้วครับอยากเป็นเด็กแว้นครับ
จุดที่ห้าไปไหนวะ จุดที่สาม
นี่ไงหมดแล้วกูครบแล้ว แต่ไม่น้องๆเราต้องสอบใบขับขี่เพื่อขับจักรยานด้วยนะ ไม่งั้นผิดกฎหมายนะจ๊ะ โดนจับไม่รู้ด้วยนะ ระวังโดนยึดใบขับขี่ โอ้ยเพราะมากเลย ลิขสิทธิ์จะกินกูเนี่ย
อืม
เนี่ยผมสอบแล้วใบขับขี่เอ้ยกูได้แล้วใบขับขี่ไปถ้าเราไปบางกอกกันดีกว่า
ก็ได้เหมือนกันกลับสู่บางกอก
ไปไปเมืองเก่า
ยินดีต้อนรับสู่บางกอกแฮงเอาท์นะครับ
นี่ไง
นี่ได้ไม่
เฮ้ยยินดีต้อนรับสู่บางกอกแฮงเอา
เฮ้ย สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยผู้หญิง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับผม
What the fuck
<chuckles>
หญิงเหรอไอสัตว์
มีโค <laughs> ใจเย็น
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง <chuckles> ใจร้อนเหลือเกิน
เฮ้ยมีเพลงเหลือเกินพอกูเข้าอะไรได้เฮ้ยนี่ไงต้าได้เวลาละ <laughs> โอเลโอเลโอโอเล
ตือ โอ้เย เฮ้ย มันไวกว่าที่เราไปฝึกเปล่าวะ
เอออาจจะเป็นจักรยานแบบรุ่นดีไงอันนั้นอันนั้นอาจจะเป็นจักรยานซาเล้งธรรมดาไงอันนี้อาจจะเป็น
อยากขับไอ้เหี้ย
อาร์ สิบห้า ก็ได้ด้วย
<unintelligible>
<laughs> ในโลกของ
แฟ
อาสิบห้า
จักรยาน
แฟมีศาลด้วย
จักรยาน
เฮ้ย
แฟมีศาลด้วย
เดี๋ยววะสารอะไรเฮ้ยสารไก่ตีไอ้สัตว์ <laughs> สารไก่ชน
แล้วประเด็นคืออะไรรู้เปล่า เข้ามาตรงเนี้ยแม่งบอกว่ากดรับน้ำฟรี
ศาลไก่ชน
ใช่เหรอจริงป่ะเนี่ยไอ้เหี้ยกูว่าตาไปหักคอถึงบ้านนะเขาบอกเลยไม่กินต่อหน้าเลย
<chuckles> อ้าว แล้วมึงเอาไปแดกทำไม
ลบหลู่อ้าลบหลู่ตายเลย
<chuckles> <laughs>
<laughs> ผลจากการลบหลู่ตายเลยนายกูบอกแล้วอย่าลบหลู่ไอ้
ไปแล้ว
อืม
เหี้ยประเทศไทยแรงไอ้สัตว์
ไข่แรง <chuckles>
ไทยของไทยแรงไอ้เหี้ยไทยแม่งนักคุณไสยเก่งทั้งนั้นไอ้เหี้ยนักคุณไสย
ไทยแลนด์ โน
นักคุณไสย
เออไอ้เหี้ยสุกุนะไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนสู้ไม่ได้หรอก
<laughs>
ของไทยแรงไอ้สัตว์นักสาปแช่งก็เยอะด้วย
<laughs>
<laughs> โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยนักสาปแช่งเยอะไอ้เหี้ยของดำไปหนึ่งเฮ้ยรถเมล์หกสี่ว่ะอันนี้สายไม่มีจริงนะห
แอม ครับ
รือมีจริงกูก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะมีจริงก็ได้นะสายหกสิบสี่นะ
What the fuck
แล้วเพื่อนมา
ใส่ทุงทุง ส
เฮ้ย อ้าว มันไม่ให้ไปแล้วอะ
เฮ้ยสายหกหกว่ะอันนี้กูเคยเห็นอยู่นะรู้สึกว่า
ทำไมอะ มี เขาน่าจะเอาสายจริง ๆ มา
เออเฮ้ยเอาเข้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไม่ได้ไม่สมจริงหักหนึ่งคะแนนไอ้เหี้ย
<chuckles>
อืม
ไอ้เหี้ย
เออ
โอ้ยนักมวยมีเขาทรายกาแล็กซี่อยู่นี่มีกูไหม
นักมวย
<chuckles> น่าจะไม่มี
มีกู เอ้ยเชี่ยแป๊บนึงอะไรวะเฮ้ยโรงละครบางกอกมึงเคยเข้าไปดูไหม
ยัง
อืม
มันเป็นโขนอ่ะถ้าจะไม่ผิดนะเป็นการแสดงโขนหรือโรงหนังวะเออโขนดิ
ยังไม่
แม่กูเคยบอกว่าจะพาไปดูอยู่เอายังไม่เปิดให้เข้าเหรอไม่ใช่ว่าเขาเปิดแค่ยี่สิบอ่ะยังไม่มีอีเวนต์อ้าวโอ้อะไรวะหักหนึ่งคะแนนไม่มีการแสดงโขนปั่นจักรยานต่อเลย
ยังไม่มีอี ยังไม่ ไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย ไม่มีอะไรเลย
อ่ะ
ออก
จริงปะเนี่ย
ออกเลย
อ่าฮะแป๊บหนึ่งกูจะสำรวจก่อนเออมันไม่มีกูว่าไปตามมึงเลยไม่ขี่จักรยานขึ้นฟุตบาทเลยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงกองสลากกินไม่แบ่งรัฐบาลนี่กูเข้าเลยเข้ากองสลากแป๊บนึงตา
ฝน กินไม่แบ่งรัฐบาล
โอ้ลิขสิทธิ์เออเพลง เอ ไอ เพลง
<chuckles>
เอ ไอ แม่งกูหมุนดิ
เฮ้ย
หมุนไม่ได้แป๊บนึงเฮ้ยขึ้นเงินนี่ไงกูขึ้นเงินเลยไม่ไม่มีใบเอาหนีเลย
อือ เพลงเอไอ อืม
<chuckles>
หนีเลย
เออ ไอ้กองสลากกินไม่แบ่ง
อืม
อืม
รัฐบาล
แม่งจริงที่เป่งเลยกองสลากกินไม่แบ่งรัฐบาล
อือฮึ
ไหนดูดิมีอะไรอีก ซอยเจ้าพระยานี้มีจริงนะครับทุกคนดูไว้เผื่อใครอยากขึ้นมากรุงเทพ ระวังคนกรุงเทพจับกินตับนะครับ คนกรุงเทพน่ากลัวนะครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยกล้วยปิ้งน้ำทะลักเฮ้ยชื่อจริงนะ
เฮ้ยปิ้งน้ำทะลัก
ชูชี ระระวังหลัง แล้วก็ทิพย์สยิวผัดซีอิ๊วประตูหลังเหี้ย
What the fuck
มีชื่ออะไรแปลกๆเวียบเลยตัวหนึ่งอันนี้คืออะไร ไหนก็ดูสิ เฮ้ย กระเทยสี่หมีเกียว
เคยสี่หมีเกี๊ยว
ไอ้กูไม่ได้กวนตีนเนี่ยมันมีเขียนนี่จริง ไอ้เหี้ยแล้วก็หมาล่าแคลอรี่หมาล่าปิ้งไม้
อืม <chuckles>
แล้วก็ผัดไทยประตูหลี เฮ้ยอะไรเนี่ยมันเป็นอะไรกับ ประตูหลังพวกกูมากไหมวะ
<chuckles>
ไหนว่ากูกระโดดลงน้ำโอ้กระโดดลงน้ำเจ้าพระยาไม่ได้อออกเกมเลย
อืม
ไหนโอ้ย เสียงไม่มีช่างแม่งไม่ต้องร้องกัน เฮ้ยเฮียกูมางานศพว่ะไอ้เฮียมืดมากเลย
<chuckles>
เฮียกูโดนกลางอาณาเขตไว้กูออกไม่ได้
ครับ อาณาเขต
แม่งกลางอาณาเขตงานศพใครก็ไม่รู้เฮีย
<chuckles>
เฮีย แม่งมีเก้าอี้แดงด้วย
Jujutsu Kaisen ซีซั่นสาม
เอ้ยเฮีย
เมื่อ MAPPA ไม่ดำ
แม่ง สงสัยต้องใช้นักคุณไสยระดับพิเศษมาจัดการละ
<chuckles>
เฮ้ยข้าวต้มฟรีต้ามากินข้าวต้มฟรีกันเพื่อน โอ้ข้าวต้มตักไม่ได้
ใครเสียชีวิต
นายนายจอโดชะตา เกิดเมื่อ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มรณภาพ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยแปดสิบ โอ้โห อายุกี่ปีวะเนี่ย สองพันห้าร้อยแปดสิบ กี่ปีวะ ปีนี้คือปีหก หก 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 เจ็ดนะหรือหกแปดละ โอ้สามสิบกว่าปีอะช่างเถอะเดามั่วๆแล้วกัน
ไม่ประเด็นคืออะไรวะประเด็นคือ
เฮ้ยเพื่อนร่วมรุ่นมหกทับหนึ่ง
<clears throat>
อะไรนะ
นายกเทศมนตรีนครโรม
เฮ้ย เราบอกโอ้โหฟังดูน่าเชื่อถือมากเลย
<chuckles>
<chuckles>
เฮ้ย
Robot
ไปไม่กลับ
ไปไม่กลับ
เดี๋ยวกู
รับ คือ
เดี๋ยวกูฟื้นไม่มีเองหนีไม่พ้น
อืม
<chuckles> ไปกับคุณมี
เฮ้ยอุสลาธรรมาอุสลาไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่อย่าเล่นศาสนาเด้อเดี๋ยวดราม่าเข้ากู ในซิตี้บ้านนาอย่าทำให้กูผิดหวังนะ คุยกับกูหน่อย
เป็นไรเนี่ย เราเป็นไรหรือจะเป็น
อาชญากรดีวะ อาชญากรดีวะถามได้
อาชญากร กิบบอน
เราไม่ทางเป็นอาชีพสุจริตแล้วเว้ย
<clears throat>
ดูจากคลิปไอคลิปไออะไรวะไทยบ้านซิตี้เราไม่เคยเป็นคนดีเลยนะ เรามีแต่ไปจกปูนะขนาดกูเป็นพระแท้ๆกูยังไปจกปูนะ
อืม <chuckles>
จกปูนผิดกฎหมายด้วยเหรอไม่ใช่ว่าตอนก่อสร้างกูไปจกเล่นเขาไม่เห็นไม่ไม่มีตำรวจที่ไหนมาจับกูไหมอะ
<chuckles>
แมวโกโจ
จกปูนผิดกฎหมายอย่างนี้บ้านกูทั้งหลังก็คือสิ่งผิดกฎหมายดิ เฮ้ยไม่ไก่ไก่ขันด้วยเฮีย เสียง action ที่มัน acting นะ
อุ้ยแต่มีตาลาเล่นตาลาลาด้วย
ไหนวะ กูขอเจอหน่อยแต่ภาพกูยังไม่ค่อยโหลดมึงอยู่ไหนเนี่ย โอ้
อยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ย ทุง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 ซาหัว
ทุ่งทุ่งทุ่ง
<chuckles>
อะไรอะไรเนี่ย
เฮ้ย อะไร
ตาลาเลโรตาลาลา ไอ้เหี้ยมี
อือฮึ
มีปอปเปนี่กูซินี่ไหมเหี้ยแล้วกูเริ่มเวลอตแล้วสมองกู
อืม
<chuckles>
สมองเริ่มเน่าแล้วเหี้ยเราเนี่ย นะวะเฮ้ยมีรถด้วย
ตายยกตี้เลยอ่ะ
ตายหากันหมดเลย
ไปตอนไหน
เฮ้ยเขาเปิดไมค์คุยอะครั้งแรกเลย
ยกตี้ยกตี้ยกตี้
อุ้มเอาเลยพี่อุ้มเอา อุ้ม
เอาเลยครับพี่เอาเลย
ไหนอะ
ผมขอไปด้วยครับพี่
เฮ้ยหลวงพี่อ่ะ
หัวดำอยู่ไหนวะ
ผมขอขึ้นด้วยนะครับพี่
พี่ต้องพี่ลาบผมเดี๋ยวผมมา
ผมขอขึ้นด้วยนะครับขอรถได้ไหมครับ
มามามา นะใครจะติดรถไปอะ
นะครับ ผมครับผมผม
มันออกเกมแล้วอ่ะเฮียมันออกเกมไปแล้ว
นี่นี่มามาหลวงพ่อ
เฮ้ยดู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 ชีวิตดูชีวิต
หลวงพี่เดี๋ยวผมไปจูรถก่อนเดี๋ยวผมไปจูรถก่อน
เฮ้ยพวกเขามาตี้ใหญ่มาต้าเราอย่าหาเรื่องดีกว่าเดี๋ยวเราโดนเล่น
ตามมาตามมาตามมา
เขามาตี้ใหญ่เกิน
เร็ว
อืม
เราจะดูชีวิตพวกมันด้วยว่ามันเหมือนมันจะ
พี พี ออน
ๆโอ้ลากกูลงไปไหนวะน่ะ
ขับไล่คนคนหนึ่งไหม แบบไปป่วนคนคนหนึ่งอะ
เร็วๆตามมา
พี วี พีออนหมดอะ
จูรถก่อน
เออ
พี วี พี ออน
เออกูพีพี
เฮียกูอยู่กับ กูอยู่กับพระสังทำจังอ่ะ
ลุง <laughs> ไม่ใช่ <laughs> เอ้ยอาจจะเป็นพระถังที่เล่นกล้ามมาแล้วก็ได้ด้วยมึงดู
<chuckles>
เมื่อกี้เหมือนมันหนักเกินมันรถอ่ะ
จริงดูเขากอดไหล่ด้วยแหละ
เออเฮ้ยทอด <laughs> สงสัยหัวเทียนดับ
นะ power ยังมา เดี๋ยวละ
ยังไง
ที่มันเป็นม้า
อาต้ามึงไปไหนเพื่อนอ่ะกูไปด้วย
ไปไหนของเขาวะน่ะ
ชัวร์
What the fuck Roblox เล่นไม่ได้
เฮ้ยมันบอกว่าช่างแม่งมันทิ้งเราแล้ว
โอ้ย
ไปเราเราขึ้นเครื่องบินดีกว่าเราไปขึ้น
Discord แล้วแม่งตัดเสียงเฉยเลย
ปอมปอนนี้กูซีนีดีกว่าเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยเฮียนี่กูขึ้นทางอย่าขึ้นตามกูวิ่งช้าหน่อย
ไอเจอไดเซ่แต่
ไหนป่ะเราไปประเทศอะไรดีอิสราเอลเพื่อน
<chuckles>
เรียว
เฮ้ยไหนวะ
ไป ญี่ปุ่น
เฮ้ยเฮียเขาไม่ได้ขึ้นบนตัวเครื่องบินเขาขึ้นบนข้างบนเครื่องบินต่างหากนี่กูยืนเลย
<chuckles>
ตื้อตื้อตื้อ
ไอ้เหี้ย
การเดินทางด้วยเครื่องบินเป็นอย่างน้อยที่สุดปลอดภัยที่สุดสำหรับการขนส่งแล้ว <laughs> ลืมคำพูดซูเปอร์แมน เฮ้ยทำไมทุกอย่างเปลี่ยนไปสีเทางี้เพื่อน อะไรวะนั่นนั่นทะเลวะ ทะเลที่เอ่อ อะไรวะที่เอเลนอยากไปเพื่อน นี่ไง
อืม
โอ้ทะ
ตรงข้ามฝั่งทะเลนั่น
ทะเลสวยจริงๆฮะ
เลยตรงนั้น
เฮ้ย มันไม่ใช่ทะเล มันคือเหว
ตายแล้ว
เฮ้ย
มียาส่วนตัว
ไม่จับอ่ะ โอ้ย ตาช่วยกูดี ขอบคุณมาก
เอ้าแย่งชุบไม่อ่ะพี่
โอ้
แย่ว่ะ
เอ้ยถ้า เอ็น สิบหก drop นี่
มึงจะเอาใช่ไหมตามึงจะเอาใช่ไหม เสือมันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ใช่ไหมตา
อืมอืม
เฮ้ยตัวพิราบ
ไอ้ต้ามึงจะเอาใช่ไหมต้า
ไปแล้วไอ้เหี้ย
มึงกับกูตายกันไปข้างนึงอ้า
กูนำปาปองเลย
respawn respawn แล้วกลับมาแก้แค้นรุ่นลูกกูจะต้องกลับมาแก้แค้น โทรเรียกหมอครับ
ว้าวสู้ไม่ต้อง
อุ้ย ฝนกำลังจะตกนี่ว่ะ
คนชุบก็คือมึงเอง
ไม่นะ
แม่งโทรเรียกหมอแล้วคนช่วยเป็นกูต่อ
แต่อะไรอ่ะ
อ้า นี่เตะบอลเลยกูบูล็อกไปเฮียไม่เป็นละผู้ก่อการนี่กูบูล็อกไอ้เฮียเตะบอลเข้าโก ปัญญาอ่อน นี่ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้เลยปัญญาอ่อนเกินถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะทุกคนไปไปละโอ้